วันนี้ครบรอบ 20 ปีสำหรับคดีตากใบจะครบรอบสิ้นสุดก็คือช่วงเวลา 24 นาฬิกาของคืนนี้ แต่ถ้าวันนี้มีปาฏิหาริย์เจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกุมในส่วนของผู้ต้องหาได้นั่นหมายความว่าคดีตากใบก็สามารถที่จะขยายอายุความได้นะคะซึ่งอาจก็จะมีความกังวลสำหรับประเด็นนี้ค่ะว่าจะมีการเชื่อมโยงคดีตากใบมาใช้ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่
ครับ
ในส่วนของหน่วยความมั่นคงก็เตรียมความพร้อมอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับทางพันเอกเกียรติศักดิ์ นีวงศ์โฆษกกอ.ร.มน.ภาค 4 ส่วนหน้า ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ จริงๆก่อนที่จะครบรอบ 20 ปีสำหรับคดีตากใบนี่นะคะ เมื่อวันสองวันก่อนก็มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ด้วยเนี่ยนะคะสำหรับการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ภาพรวมณวันนี้เนี่ยทางแม่ทัพภาค 4 เองได้มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเรียนทำความเข้าใจให้กับทุกท่านนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องของการก่อเหตุในช่วงนี้นะครับกับเรื่องของคดีตากใบเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้มองว่าเป็นคนละส่วนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับเพราะว่า กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเขามักจะก่อเหตุในทุกๆโอกาสที่สามารถที่จะกระทำได้อยู่แล้วถ้าเรามองย้อนไปจากสถิติที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง อาจจะมีสถิติที่ลดลงก็จริงแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็ไม่เคยที่จะหยุดการก่อเหตุเลย
ค่ะ
ซึ่งหากเรามาคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงของคดีตากใบแล้วก็มีการก่อเหตุอาจจะ สร้างความสับสนแล้วก็สร้างความแตกตื่นให้กับพี่น้องประชาชนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้มองว่าเป็นคนละเรื่องเป็นคนละเหตุการณ์กันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยจะเป็นอย่างไรบ้างคะในระดับพื้นที่อะค่ะ
อืม
ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับท่านพลโทไพศาล นูสังท่านแม่ทัพภาคที่ 4นะครับท่านก็ได้เน้นย้ำให้กับหน่วยในพื้นที่นะครับให้เพิ่มความ เข้มในการตรวจตราพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับโดย ในเรื่องของจุดตรวจด่านตรวจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของจุดตรวจด่านตรวจที่ตามเส้นทางต่างๆซึ่ง ที่ผ่านมานะครับหากเรา มาดูการก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงตามที่ได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าจากรายงานของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยสรุปได้ว่า
ค่ะ
ลักษณะการก่อเหตุเมื่อปี 2547 นะครับเป็นการก่อเหตุที่มีการวางแผนโดยกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะของการจัดตั้ง และมีความมุ่งหมายที่จะยั่วยุให้เกิดการรุนแรงรวมทั้งผู้ชุมนุมมีการพกพาอาวุธเข้ามาในที่ชุมนุมด้วย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับทางท่านแม่ทัพภาคที่ 4ท่านมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งท่านกลัวว่าจะมีมือที่3เข้ามาสวมรอยทำร้ายพี่น้องประชาชนแล้วก็ อาจจะมีการบิดเบือนแล้วก็โยนความผิดให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าหากว่า ในพื้นที่นะครับมี กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดหรือมวลชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเนี่ยมาชักชวนให้พี่น้องประชาชนไปร่วมชุมนุมนะครับก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวท่านเองรวมทั้งความปลอดภัยของบุคคลใกล้ชิดเป็นหลักเพราะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงมักจะกระทำในเรื่องของการทำร้ายพี่น้องประชาชนตามที่ได้เรียนมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะเราได้มีการสื่อสารในประเด็นนี้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างไรบ้างเพราะว่าวันนี้เองก็จะมีการจัดกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ในหลายพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ครับ
ครับในเรื่องประเด็นนี้นะครับก็ได้สื่อสารไปในทุกช่องทางนะครับโดยเฉพาะสื่อที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับเรามีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนกลัวว่ามือที่3เนี่ยจะเข้ามาดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากพี่น้องประชาชนมีความสนใจในประเด็นกรณีของตากใบจริงๆก็แนะนำว่าขอให้ท่านได้ติดตามข่าวสารอยู่ในที่พักหรืออยู่ในเคหสถานของตนเองเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ เนื่องจากว่าจริงๆตั้งแต่2วันที่ผ่านมาแล้วต่อเนื่องวันนี้เนี่ยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนแล้วก็นักกิจกรรมที่ก็ใช้สิทธิเสรีภาพในการจัดกิจกรรมอย่างสงบอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายแต่ที่เราห่วงเนี่ยคือพอมีคนมารวมตัวกันเยอะๆเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรจากมือที่3เกิดขึ้นไหมอย่างนี้เราต้องจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยของผู้ที่ทำกิจกรรมกันอยู่ในพื้นที่มากขึ้นไหมครับ
ครับอันนี้ก็เป็น หน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าอยู่แล้วครับตรงนี้ท่านแม่ทัพภาคที่ 4นะครับท่านก็ได้สั่งการเพิ่มเติมนะครับว่าในแต่ละพื้นที่นะครับในแต่ละ จุดตรวจในแต่ละหน้าฐานปฏิบัติการ
ครับ
ก็ให้เพิ่มในเรื่องของความเข้มในการตรวจเน้นการปรับเปลี่ยนจากจุดตรวจเนี่ยเป็นจุดอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในกรณีที่เดินทางไปเข้าร่วมชุมนุมโดยปราศจากอาวุธและชุมนุมโดยสุจริตนะครับเราก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ในกรณีที่มีการเดินทางกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอันนี้เราก็ต้องเพิ่มในเรื่องของการตรวจค้นโดยเฉพาะในเรื่องของอาวุธของกลุ่มผู้ชุมนุมที่อาจจะมีการพกอาวุธหรือสิ่งของผิดกฎหมายเพื่อเข้าไปสร้าง
ครับ
ในเรื่องของเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ชุมนุมได้ครับ
ครับ ครับ
ค่ะเอ๊ะตอนนี้การข่าวเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะในพื้นที่อะค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ในพื้นที่นะครับทุกส่วนก็มีการเฝ้าระวังนะครับว่าจะมีเหตุการณ์การชุมนุมหรือมีเหตุการณ์ในเรื่องของการขนย้ายอาวุธเข้ามาในพื้นที่ตรงจุดใดบ้างนะครับตอนนี้ทุกส่วนก็เพิ่มความเข้มนะครับในการมอนิเตอร์พื้นที่อยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่นั่นนะฮะคือมันก็มีคำพูดกันอยู่สองส่วนบางคนก็บอกว่าเขาคือเหมือนเขาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้วิตกกังวลมากแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอช่วงใกล้ๆมาเนี่ยมันมีความถี่มากขึ้นอย่างนี้ในช่วงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นั่นเขามีความหวาดกลัววิตกกังวลอะไรกันมากน้อยขนาดไหนมันส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินต่อเศรษฐกิจของเขายังไงบ้างครับ
ค่ะ
อันนี้ในเรื่องของการเรียกร้องนะครับให้ประชาชนในพื้นที่ออกมาชุมนุมอันนี้ก็เป็นความพยายามของกลุ่มที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับทางเจ้าหน้าที่รัฐอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับในเรื่องของ การใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ นับได้ว่าพื้นที่ก็ยังอยู่ในภาวะที่ปกตินะครับยังไม่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุคาร์บอมที่ปานาเระด้วยนะคะ
ครับ
เราได้มีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ต้องสงสัยหรือว่าบุคคลต้องสงสัยในประเด็นนี้เราจะต้องมีการเฝ้าระวังหรือควบคุมอย่างไรบ้างคะ
ครับตรงนี้นะครับต้องขอเรียนให้ทราบว่า
ค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเขามักจะกระทำต่อเป้าหมายที่เป็นพลเรือนนะครับเป้าหมายที่มีความอ่อนแอแล้วก็เป้าหมายที่ไม่สามารถที่จะป้องกันตนเองได้เท่าที่ควรนะครับจะเห็นได้จากที่ผ่านมานะครับเรื่องของการก่อเหตุปล้นรถยนต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนำไปทำ ซุกซ่อนระเบิดและนำไปทำเป็นคาร์บอมที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นที่ตากใบ
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับรถยนต์ป้ายแดงของพี่น้องประชาชนนะครับซื้อมาใหม่ๆเลยเขาก็เข้าไปปล้นเอาที่บ้านจากนั้นก็ นำไปซุกซ่อนวัตถุระเบิดแล้วก็นำไปทำเป็นคาร์บอมที่ตากใบซึ่ง
ครับ
ในกรณีการปล้นรถยนต์เพื่อนำไปประกอบระเบิดอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นเป็นกลวิธีของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ทำอยู่เป็นปกติแล้วนะครับในพื้นที่ทั้งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยครับนับว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการในการป้องกันนะครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ควรจะต้องทำเป็นอันดับแรกคือโทรหาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าพี่น้องประชาชนคงจะมีเบอร์เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะครับรีบโทรหาทันทีครับหรือไม่ก็โทรมาที่หมายเลขสายด่วน
ค่ะ อืม
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าครับหมายเลข1341หรือโทรหาหมายเลขสายตรงของท่านแม่ทัพภาคที่
ค่ะ
4ได้ทันทีนะครับเพื่อที่จะเข้าระงับเหตุแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่หมายเลข 061-173-2999 ครับ
173เหรอคะ
0611 2999 อันนี้คือเบอร์สายตรงของแม่ทัพภาคที่4เลยใช่ไหมครับผม
061-173-2999 ครับ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการเฝ้าระวังการก่อเหตุอย่างไรบ้างอะคะ
ครับตรงนี้นะครับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของการสังเกต
ค่ะ
บุคคลผิดปกติ
อืม
การสังเกต วัตถุสิ่งของผิดปกตินะครับถ้าหากว่าตรวจพบว่า คนนี้มาเคลื่อนไหวในพื้นที่ซึ่งเป็นคนแปลกหน้าเราไม่รู้จักสิ่งของตรงนี้มาวางผิดที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับวัตถุระเบิดก็ ต้องหนึ่งก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบนะครับซึ่งทุกข้อมูลข่าวสารของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็จะเข้าทำการตรวจสอบซึ่งที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงส่วนใหญ่นะครับร้อยละ 90นะครับเราก็ได้ข้อมูลจากพี่น้องประชาชนนี่นะครับในการที่แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่นำไปสู่ความสำเร็จในการจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาครับ
ค่ะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจของพี่น้องประชาชนทางกอรมนภาค
ครับ
4ส่วนหน้าก็เข้าไปดูแลจิตใจของพี่น้องประชาชนกันอยู่แล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
อืม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพันเอกเกียรติศักดิ์
ครับสวัสดีครับ
นีวงศ์โฆษกกอรมนภาค 4ส่วนหน้านะคะก็พูดถึงวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ครบ 20 ปีสำหรับในส่วนของคดีตากใบนั่นเองเนี่ยนะคะผ่านมาแล้วถึง
ครับ
20 ปีทีเดียวแต่ว่าการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ท่านก็บอกว่ากำชับนะดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
การข่าวเนี่ยยังไม่มีเหตุเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่าจะไปร่วมกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ในวันนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลความปลอดภัยจะเปลี่ยนจากจุดตรวจเป็นจุดอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อา สำหรับเป็นการทำกิจกรรมที่ไม่มีอาวุธถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเป็นการใช้สิทธิ์ใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ